ซุ้มประตูที่เพื่อนๆเห็นนี่ครับจุดต่อมานะครับเพื่อนๆผมจะพาเพื่อนๆมาไหว้พระขอพรหลวงพ่อขุมทรัพย์นะครับ ทานุกิสัตว์นำโชคนี่ครับเพื่อนๆไอ้ตัวทานุกินะครับ น่าบูชาทั้งนั้นเลยครับเพื่อนๆ ตรงนี้ผมเลือกมาเห็นนะครับน่าจะเป็นพระอุโบสถ มาช่องกับ Lopburi Cagiva Rider แล้วจะไม่เอารถขึ้นมาได้ยังไง ครับเพื่อนๆทุกคนตอนนี้ผมกำลังอยู่ระหว่างทางถนนหลวงหมายเลขสามสี่ศูนย์นะครับ บางบัวทองสุพรรณนะครับผมตอนนี้เที่ยงวันแล้วเดี๋ยวผมกำลัง สั่งข้าวกินนะครับผมวันนี้นะครับผมอยู่ร้าน ต้ม กระสุนต้มเลือดนะครับเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ผมได้สั่งเมนูอะไรไปเดี๋ยวมาลุ้นพร้อมๆกันกับผมนะครับว่าว่าวันนี้ผมสั่งอะไรทานนะครับเพื่อนๆแล้วก็กี่จานนะครับมาดูกัน เมนูที่สั่งไปได้แล้วนะครับเพื่อนๆคนวันนี้ผัดกะเพราเนื้อเป็ดแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ ชิ้นเบ้อเริ่มเลยนะครับเพื่อนๆน่าทานไหมครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเพื่อนๆทานข้าวมื้อเที่ยงก่อนแล้วกันครับตอนนี้หิวมากเลยนะครับเดี๋ยวเราทานเสร็จแล้วเราจะได้เดินทางกันต่อนะครับจุดหมายปลายทางนะครับผมวัดเขาดิน เอากินอิ่มแล้วเดินทางกันต่อครับเพื่อนๆทุกคน
สำหรับเพื่อนๆที่จะ มาแวะทานที่ร้านกระสุนต้มเลือดหมูนะครับผมร้านจะอยู่ตรงปั๊มเชลนะครับผมเลยปั๊มเชลมานิดนึงนะครับผมซ้ายมือนะครับ ฝั่งขาขึ้นไปทางเส้น สุพรรณบางบัวทองนะครับเพื่อนๆร้านจะเป็นเพิงเข้าไปนะครับ มื้อนี้ผม โดนค่าข้าวไปทั้งหมดแปดสิบแปดบาทนะครับผมราคาย่อมเยาวนะครับผม รสชาติก็ใช้ได้เลยนะครับอันนี้ผมแนะนำเลยนะครับเพื่อนๆผ่านไปผ่านมาทางเส้นสุพรรณบางบัวทองนะครับ แนะนำนะครับ
แล้วผมจะปักหมุดแผนที่ร้านกระสุนต้มเลือดไว้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับเผื่อเพื่อนๆสนใจจะได้ไปตามรอยกันแล้วตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปวัดเขาดิน มาเนคิเนโกะแลนด์วัดไทยสไตล์ญี่ปุ่นอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี ถึงแล้วครับเพื่อนๆปากทางเข้าวัดเขาดิน เดี๋ยวเราลองเลี้ยวเข้าไปดูหาที่จอดรถกันก่อนนะครับทุกคน เจอที่จอดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปจอดกันตรงนี้ดีกว่า ร่มๆครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lopburi Cagiva Rider นะครับผมวันนี้ผมอยู่ที่วัดเขาดินนะครับผมหรือมีชื่อภาษาญี่ปุ่นเรียกว่ามาเนคิเนโกะนะครับผมเป็นวัดไทยสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ วันนี้ผมจะมาไหว้ขอพรนะครับกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับเพื่อนๆศาสตร์ของเลขญี่ปุ่นนะครับ สองพันยี่สิบห้า ลงท้ายด้วยห้าที่วัดเขาดินเนี่ยจะมีห้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมที่ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปกราบไหว้ขอพรเสริมโชค ลาภดวงเฮงๆด้วยกันนะครับผมแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทางเข้าด้านหน้าของวัดเขาดินนะครับผม เนี่ยครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชม จุดถ่ายรูปกันครับโอ้โห ดีงามมากเลยครับเพื่อนๆนี่โอ้โหถ้าเกิดใครใครใครมานะครับผม นี่เลยครับ จุดถ่ายรูปเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปไหว้พระ ขอพรก่อนครับจุดที่หนึ่งครับผมหลวงพ่อลำนะครับผม ตรงนี้ทำบุญตรงนี้ใช่ไหมพี่ นะครับดอกไม้ธูปเทียน จุดที่หนึ่ง ก็จะเหมือนกันทุกที่นะครับเพื่อนๆเวลาเราไปวัดนี่เราก็จะไหว้พระนะครับเราก็จะได้ดอกไม้ธูปเทียนอะไรประมาณนี้อันดับนี้ก็ผมก็จะเทียนไปปักไว้ที่ กระถางปักธูปเทียนนะครับ นี่คือจุดแรกนะครับ ที่ผมจะพาเพื่อนๆมาขอพรนะครับผมหนึ่งในห้าจุดนะครับ มาเนคิเนโกะนะครับวัดไทยสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆทุกคนขึ้นไป กราบหลวงพ่อข้างบนนะครับเดี๋ยวเราเรามีทองเดี๋ยวจะไปปิดทองท่านข้างบนเนี่ยครับ อันดับแรกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปปิดทองก่อนเลยดีกว่า นี่ผมได้ทองมากี่ใบสามแผ่นแล้วมั้ง เอาบุญมาฝากนะครับทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับผม ถ้าใครไม่ได้มาทำบุญนะครับผมผมพาเพื่อนๆมาทำบุญนะครับ ได้รับบุญ ทั่วหน้ากันทุกคนนะครับผม อ่านี่องค์หนึ่ง วันนี้ผมเดินทางมาวัดเขาดินนี้ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยครับเพื่อนๆทุกคน ก็ปราศจากเมฆฝนนะครับ อุปสรรคในการเดินทางท่องเที่ยวของเรานะครับผมว่าแล้วเรามาเสี่ยงโชคกันดีกว่าครับ เลขที่ออกนะครับเพื่อนๆเลขหนึ่งอีกแล้วครับผมงวดนี้ ยังมีเลขหนึ่งอีกอ่าครับเพื่อนๆทุกคนเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนทุกคนมาลั่นฆ้องชัยหลวงพ่อเสือดำกันนะครับ เอาเลิกเอาชัยกันนะครับตีกันค่อยๆก็พอครับ โอเคไปกันต่อ ตรงนี้ผมเหลือบมาเห็นนะครับน่าจะเป็นพระอุโบสถ นะครับของวัดเขาดินนะครับผม โอ้ น่าจะสร้างกันมาหลายปีแล้วนะครับผม สีขาวสวยเลยนะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมจะอยากแนะนำให้เพื่อนๆได้มาถ่ายรูปกันนะครับผมตรงนี้ครับมาถ่ายกันเป็นหมู่คณะครับสวยจริงๆ และตรงทางด้านซ้ายมือผมนะครับเพื่อนๆก็จะมี บูชาไอ้ไข่นะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปชมนิดนึงนะครับผม ตรงนี้นะครับก่อนที่จะขึ้นไปบนเขานะครับผมจริงๆทางวัดเขาดินเนี่ยมีสถานที่สักการะบูชานี่เยอะมากเลยนะครับผมอันนี้คือเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับผม ตรงนี้นะครับเพื่อนๆทางวัดนะครับได้มีบริการให้เช่าชุดพวกชุดญี่ปุ่นชุดกิโมโนนะครับของทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับผมนะครับ
มีทั้งของผู้หญิงผู้ชายเลยค่ะ
โอ้ ครับผู้หญิงผู้ชายผู้ชายผู้หญิงเหมือนกันครับพี่ <laughs> สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม เสียดายครับผมมาคนเดียวครับเนี่ยถ้าถ้ามากับเพื่อนนี่ผมจัดแล้วนะครับเนี่ยงานนี้ ใช่ไหมจ๊ะ ไปกันครับ เออโทษครับไอทางขึ้นเขานี้เอามอเตอร์ไซค์ขับขึ้นได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้ถ้ามีความสามารถนะคะ
อ๋อได้ใช่ไหมครับ อ๋อครับผมผมพลาดแล้วครับเพื่อนๆทุกคนโอ้พอดีผมถามพี่ที่อยู่ทางวัดเขาบอกว่าเนี่ยครับ สามารถเอาเอารถรถยนต์รถจักรยานยนต์ขึ้นได้ถ้ามันไม่เต็มนะครับเพื่อนๆสามารถเอาขึ้นได้นะครับผมก็ อันนี้ถ้าถ้าอยากทราบก็ต้องลองขี่เข้ามาดูนะครับไปวนรอบรอบข้างหลังวัดแล้วเข้ามาอีกทางนึงนะครับโอ้ผมพลาดเลย ไปจอดรถไว้ด้านหน้าแล้วเดินเข้ามาแต่ไม่เป็นไรผมมารีวิวให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะครับเผื่อใครขับรถมาถ้าสนใจอยากขับขึ้นไปเชิญได้เลยครับ แล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมากราบไหว้ขอพรเพื่อรับโชคลาภในปีนี้นะครับผมถ้ามาวัดเขาดินนะครับผมในปีนี้ผมแนะนำเลยนะครับผมอันดับแรกนะครับเราต้องมากราบขอพรหลวงพ่อหลำนะครับวาจาสิทธิ์นะครับผม แล้วก็อันดับสอง รอยพระพุทธบาทคู่นะครับแห่งเดียวในประเทศไทยลำดับสามนะครับเพื่อนๆองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับผมของทางวัดที่นี่นะครับแล้วก็อันดับสี่กราบไหว้ขอพรหลวงพ่อขุมทรัพย์นะครับ แล้วก็ลำดับสุดท้ายนะครับที่เพื่อนๆทุกคนไม่ควรพลาดเป็นพระนอนไดบุตสึนะครับหรือหลวงพ่อขอหวยนะครับผมนี่คือเป้าหมายของผมในวันนี้เลยนะครับผม วันนี้เราจะมาไหว้พระขอพรที่วัดเขาดินนี่นะครับผมกับ ห้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประจำวัดนี้นะครับผม เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผม จะพาเพื่อนๆไปไหว้ขอพรกัน ไปกันครับ Let's go เอหรือว่าผมจะนั่งรถขึ้นไป ตรงข้างบนยอดเขาของวัดดีครับเพื่อนๆไม่ต้องเหนื่อยขึ้นบันได เมื่อสักครู่นี้ด้วย อ้าวทุกคนโอ้โหตั้งท่า จะขึ้น รถสองแถวให้เขาพาขึ้นไปบนยอดเขาครับ ไงผมต้องมาเดินขึ้นบันไดอีกแล้วนะครับเพื่อนๆและตรงที่เพื่อนๆเห็นนี่ครับที่เป็นสายๆเนี่ยครับ เป็นสายระฆังครับนี่ครับ เป็นระฆังเคาะเอาฤกษ์เอาชัยนะครับผมเนี่ยก็จะมีตลอด ทั้งเส้นทางเลยนะครับเพื่อนๆซุ้มประตูที่เพื่อนๆเห็นนี่นะครับคือเสาโทริอินะครับผมเนี่ยครับเพื่อนๆ ไอไอแดงๆเนี่ยนะครับที่เรียกว่าเสาโทริอินะครับและแต่เสาแต่ละต้นนะครับก็จะมี รูปรูปสัตว์นะครับอยู่ตรงกลาง ของบนคานของประตูทางเข้าครับไม่ไม่ซ้ำกันเลย แล้วผมก็เดินขึ้นมาถึงพิชิตยอดเขาดินนะครับ ผมแอบสืบทราบมาว่าบันไดที่เนี่ยมีทั้งหมดแปดสิบสามขั้น ก็พอให้เพื่อนๆได้เหือนะครับไม่มากก็น้อยนะครับผม ไปกันต่อครับเพื่อนๆทุกคนอันนี้ก็จะเป็นทางเดินที่เราจะเข้าไปในตัววัดนะครับผมอันนี้จะเป็นของ ของดีของขลังวัตถุมงคลของทางวัดนะครับเพื่อนๆกำไลเสริมทรัพย์นะครับผม แมวกวักทรัพย์ครับน่าบูชาทั้งนั้นเลยครับเพื่อนๆตรงนี้ก็มีนะครับโอ้โหมีเป็นตู้เลยอะ อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปกันต่อครับ อันนี้ก็จะเป็น รูปเหมือนของ องค์ครูบาอาจารย์หลวงพ่อต่างๆนะครับผม ทางวัดนี่ก็จะมีจิตรกรรมฝาผนังที่สวยสดงดงามเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมก็จะรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมไปพร้อมๆกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องเบญจรงค์นะครับ ทานุกิสัตว์นำโชคนี่ครับเพื่อนๆไอ้ตัวทานุกินะครับเนี่ย ทานุกิ โอ้วันนี้ก็สวยครับผมนี่ แฮ่อิคคิวซังมาแล้วครับ และนี่ก็จะเป็นจุดที่สองที่ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมา ไหว้ขอพร สักการะกันที่รอยพระพุทธบาท คู่นะครับผมรอยพระบาทคู่นะครับ และตรงผนังของวิหารรอยพระบาทคู่นะครับเพื่อนๆนี่คือ ทำจาก ไม้ไผ่สานขึ้นมานะครับผม ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเหมือนกันนะครับแปลกดีครับ ตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะครับเป็นบรรยากาศด้านบนของวัดเขาดินนะครับผมโอ้โหต้นดอกซากุระ สวยงามมากเลยนะครับเพื่อนๆแล้วตรงที่เพื่อนๆเห็นอยู่ด้านหน้านี่นั่นก็คือเทพเจ้าแห่งความสมหวังนะครับผมหรือดารุมะนะครับ อยากได้อะไรก็ขอท่านที่นี่นะครับผมสมหวังความปรารถนาแน่นอนครับ และทางวัดนะครับผมก็จะมีจุดให้ พุทธศาสนิกชนนอกเหนือจากที่จะมาทำบุญแล้วนะครับได้ มีจุดถ่ายรูปนะครับอันนี้อิคคิวซังครับผมเณรน้อยเจ้าปัญญานะครับตรงนี้ก็จะเป็นสวนหินสไตล์ญี่ปุ่นนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ หินสีขาว หินสีขาวเลยนะครับเพื่อนๆนี่เดี๋ยวผมจะพาให้ดูด้านหน้าก่อนก่อนที่ผมจะพาเพื่อนๆไปไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณนะครับ ตรงนี้ก็อีกจุดหนึ่งนะครับผมนี่ก็เป็นสวนหินเช่นเดียวกัน
นานแล้วนะตั้งแต่เช้าแล้วนะ โอ้ใช่ทางนี้ ให้ไอ้ฟางมาดูให้พี่แป๊บ
อ่ะ เดี๋ยวเราเดินไปหา
พี่ค่ะแล้วก็
ไปไหว้
แมวมีแมวด้วย
ท้าวเวสสุวรรณนะครับ โอ้ ตรงนี้มี แมวกวักเรียกทรัพย์นะครับนี่ ขอให้ถูกหวยขอให้ถูกหวยโอเคครับไปกันต่อครับ ตรงเมื่อสักครู่นี้เป็นเป็นคาเฟ่ของทางวัดนะครับผมเดี๋ยวผม พาเพื่อนๆไหว้พระขอพรทั่วครบห้าแห่งแล้วเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปนั่งพักตรงที่คาเฟ่เมื่อสักครู่นี้นะครับผม แล้วจุดต่อมานะครับเพื่อนๆผมจะพาเพื่อนๆมาไหว้พระขอพรหลวงพ่อขุมทรัพย์นะครับ
เกี่ยวกับพวกด้านพลังอำนาจนะคะ ป้องกันสิ่งไม่ดี
และจุดสุดท้ายนะครับเพื่อนๆผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปไหว้หลวงพ่อขอหวยนะครับผมหรือพระนอนวัดนันโซอินประเทศญี่ปุ่น แล้วก่อนกลับนะครับเพื่อนๆทุกคนอย่าลืมมาแวะ ขอพรถ่ายรูป แมวกวักนำโชคกันด้วยนะครับผม อยู่ตรงทาง ที่รถขึ้นมานะครับ เขย่าระฆังสักหน่อย นี่เป็นบรรยากาศทางด้านข้างวัดนะครับ แมวกวักเรียกทรัพย์ เอามะนาวโซดาแก้วหนึ่งครับ วันนี้ผมได้พาเพื่อนๆทุกคนมาไหว้พระขอพรทั้งหมดห้าจุดนะครับผมเฮงๆกันทุกคนนะครับผมในปีนี้ สองพันยี่สิบห้า นะครับผมณ วัดเขาดินมาเนคิเนโอะ วัดไทยสไตล์ญี่ปุ่นนะครับผม อยู่อำเภอเดิมบางนางบวชนะครับเผื่อเพื่อนๆผ่านไปผ่านมาหรืออยากจะมาตามรอยไหว้พระขอพรขอหวยเหมือนผมถ้าเพื่อนๆชื่นชอบในคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe กับช่อง Lopburi Cagiva Rider ด้วยนะครับผม เพื่อผมจะได้พาเพื่อนๆไปเที่ยวกันอีกแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ามาแล้วครับมะนาวโซดา ชุ่มคอ มาช่องกับ Lopburi Cagiva Rider แล้วจะไม่เอารถขึ้นมาได้ยังไง ไปไป วัดเขาดิน